เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
เป็นว่าผู้ว่าคนใหม่ของเชียงใหม่นี่หูฟุตบอลครับ บอกว่าจะไปเชียร์ทีมลิเวอร์พูลก่อนในขณะที่ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกนักข่าวว่าฟังไปดูลิเวอร์พูลแล้วก็ไปดูสถานการณ์ที่น้ำปิงว่าขึ้นสูงนักเมื่อไรจะได้รับการแก้ไขคือซึ่งวันนั้นวันที่27ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่1ผู้ว่าประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำชับหน่วยงานคือดูแลเรื่องน้ำท่วมเชียงใหม่ครับการประชุมครั้งนี้นะผู้ว่าได้เน้นย้ำให้กับหน่วยงานต่างๆนะช่วยกันแท้ๆ ผู้ว่าตอนนั้นเนี่ยช่วงเวลา 10 โมงถึงเที่ยงคืนนี่นะน้ำมันจะมาละเพราะว่าจากที่การวัดน้ำระดับน้ำนะครับที่ P1 เนี่ยมันจะสูงขึ้น 3.9 เมตรนี่นะที่ว่าคาดการณ์ว่าเทื่อแรกนี่จะสูง 4 เมตรถึง 4 เมตร 15นี่นะแล้วจะส่งผลให้น้ำปิ่นฝั่งหรือว่าล้นออกมาเนาะ แต่จะได้จากสถานการณ์เนี่ยเปิดจัดการเสริมคันดินครับคือน้ำปิงเนี่ย สูงขึ้นตาฝั่งสูงขึ้นแล้วน้ำมันถึงบ่พดด้วยหรอกเพราะตาฝั่งเนี่ยห้องฮับได้น้ำได้4 เมตรสถานการณ์น้ำฝนที่อำเภอต่างๆยังแม่แตงนี่นะมันตกโหตกวันค่ำเนาะวัดได้87มิลลิเมตรแล้วก็ตั้ง อำเภอตั้งเหนือไปเวียงดาวเวียงแหงตั้งพุ้นนะก็ตกมาเรื่อยๆตกมาแบบพอนักอะไรสามารถรองรับได้นะจะได้กระจ่างเด้อ ตั้งเทศบาลนครเชียงใหม่อบจ.เทศบาลตำบลป่าแดดเทศบาลตำบลหนองหอยเทศบาลตำบลท่าวังตาลนะได้เห่งเอาทรายใส่กระสอบครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ได้เอาไปป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ห้างค้าต่างๆก็มาฮับเอาทรายฟรีของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเอาไปป้องกันน้ำหรือน้ำท่วมแล้วก็นอกจากนี้มี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่นะคือเตรียมที่จอดรถไว้เรียบร้อยละพ่อแม่พี่น้องมันต้องกลัว มีที่จอดรถ10,500 กันดอก แล้วก็ที่พักพิงของคนที่ได้รับผลกระทบนี่นะเป็นมีที่พัก44แห่ง แล้วก็บรรจุคนได้ถึง 116,504 คนรับรองว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยสามารถรับสถานการณ์ได้หรอกนอกจากนี้ผู้ว่าก็เป็นห่วงเป็นใยในลำน้ำปิงก็บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้าไผนะได้ ปะใส่อย่างกีดขวางในลำน้ำปิงนะช่วยกันเอาออกให้กำเพื่อให้มันน้ำเดินสะดวกขึ้นนี่นะซึ่งหลายหน่วยงานก็บอกว่ามาน้ำมันเกี่ยวครับมันเอาบ่ไหวขนาดมีคนตกน้ำตายนะหันแต่นะเอาลงไปช่วยงมช่วยก็ไม่ได้น้ำมันไหลแห้งในขณะเดียวกันที่พีหนึ่งข้างน้ำปิงนี่ก็บอกว่ามีพ่อแม่พี่น้องห่วงใยว่าน้ำจะขึ้นนักเมื่อใดนะก็มาพอกันมาสังเกตการกันครับ พอตกเป็นดีม่วนงานของพ่อค้าแม่ค้าเอาขนมมาขายเอาน้ำมาขายขายปลาหมึกขายซาลาเปาขายดีแต๊ะคนก็มามุงดูกันมาพอว่ามันขึ้นหมกใดหานะ พอร้านค้าร้านอาหารก็ยังเปิดไฟเยอะๆอยู่ขายดีอยู่ครับ
มีรายงานว่ามีศพลอยมาหนึ่งศพนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงไปเก็บงมมาไม่ได้เพราะว่าน้ำเชี่ยวมาก ดังนั้นคงจะลอยไปนู่นแล้วครับ คาดว่าไปลำพูน คาดว่าอย่างนั้นนะครับไปติดอยู่ที่ไหนยังไม่ทราบ แต่รายงาน แจ้งมาว่า ท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ คุณสุนทรยามสิริ บอกว่า เจ้าที่กู้ภัยไม่สามารถเก็บขึ้นมาได้ครับ น้ำเชี่ยวมากเชี่ยวขนาดไหนดูครับ คาดว่าเที่ยงคืนนี้นะครับจะล้นตลิ่งคาดว่านะครับ ครับ สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏธนาคารกรุงไทยหมายเลข 547-061-4948 วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่3แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพบริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า30โครงการ